ตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน Grow a Dinosaur แน่นอนว่าเป็นเกมที่น่าจะคล้ายๆแนวปลูกผัก Grow Garden นะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการเลี้ยงไดโนเสาร์แทนนะฮะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ผมเห็นแบบมันมีไดโนเสาร์แปลกๆเยอะเลย <laughs> มันลงไปรวมกันอยู่ในบ่อนะฮะ เอาแล้วตัวนั้นหงายท้อง มีหงายท้องได้ด้วยนะฮะอุ้ยมันออกมาละ ตัวเข้าใจนะฮะ ไอ้ตัวนี้ขี่ได้ไหม ก็ไม่ได้ <laughs> แล้วทำไมต้องทำให้มันเป็นหลุมอ่ะ ทำไมถึงไม่ทำเป็นแบบสวนดีๆ <laughs> ให้ไดโนเสาร์อยู่ในหลุมเนี่ยนะ ใครเป็นคนคิดเนี่ย อุ้ยเราก็มีบ่อด้วย มีบ่อปลา แต่ไม่ใช่ปลาธรรมดานะฮะ เป็นปลายุคไดโนเสาร์ด้วยต่างหาก สุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยวผมไปดูบ่อปลาผมหน่อย ตอนนี้บ่อปลาผมมันมีไข่นะ มันไข่หรือมันคืออะไร หอยทากหรือเปล่าเนี่ย ไหนลองดูหน่อย อันนี้คือน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร หอยมุกนะฮะ โอเคเลย แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร น่าจะเป็นของตกแต่งเฉยๆนะฮะ แล้วก็สวนไดโนเสาร์ผมก็รู้สึกว่าจะ ไม่มีไดโนเสาร์เลย แต่มีต้นไม้โคตรใหญ่นะฮะ ถ้าเป็น Grow Garden เนี่ยคืออันนี้น่าจะขายได้แพงนะฮะ ต้นไม้ใหญ่ดี แล้วประเด็นคือผมจะขึ้นยังไง <laughs> โอ้ขึ้นได้ โอ้มันโดดสูงอยู่นะฮะ มันปีนได้เรื่อยๆเลย home อ่ะ คืออะไร อ๋อ อันนี้ warp กลับบ้าน โอเคเลย แล้ว buy ต้องไปซื้อ อ๋อ นี่ไปซื้อ อันนี้ไป sell โอเคเลย เราไปซื้อก่อนนะฮะ เรามี 20 บาท 20 บาททำอะไรได้บ้าง <laughs> อุ้ย มีเยอะนะทุกคน แต่ว่าเราซื้อได้แค่ไข่ธรรมดา 2 อัน โอเค ไม่เป็นไร เราซื้อแค่นี้แหละ ไหนไปดูหน่อยซิว่าเราจะได้ตัวอะไรออกมา เอาวางเลย วางเลย โยนลงไปเลยเหรอ โอ้โห โยนลงไปแบบนี้เลยเหรอ อีกลูกนึง มันจะเติบโตเป็น อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันเหมือนหินอ่ะ มันไม่เหมือนไดโนเสาร์ เอา อ๋อ อันนั้นผมดูหินนี่หว่า เนี่ยไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ มันคือตัวอะไรไม่รู้นะฮะ มันโตหรือยัง อู้ เก็บได้นะฮะ แล้วก็วางได้ไหม อุ้ย เก็บได้วางได้ด้วย ของดี ไหนลองวางหน่อย โอ้ มันวางได้นะฮะ เนี่ยทุกคน เก็บได้แล้วมันก็วางได้ด้วย หรือว่าเราต้องรอให้มันเติบโต เราถึงเก็บ อันนี้มันยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเริ่มโตๆขึ้นแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวเอาลองเอาตัวนี้ไปขายหน่อย มันจะได้ราคาเท่าไหร่ ไหนลองดูหน่อยสิ มันคือตัวอะไร บร ฉันต้องการขายสิ่งนี้ ราคาเท่าไหร่ เอา <laughs> 27 เหรอ อ๋อ 27 บาทนะฮะ นึกว่าแบบอะไร <laughs> มันให้มาเป็นคอยแบบนั้นเลย ดูยากนะฮะ แล้วตัวนี้ล่ะได้เท่าไหร่ แต่มันก็โตได้แค่นี้แหละมั้งผมว่าระดับเลเวลแรก โอเคเลยไหนลองขายดูหน่อยสิ ขายสิ่งนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ราคาไม่ต่างกันมาก ราคาแทบจะเท่ากันเลยนะฮะ แต่ว่าประมาณ 30 บาทนะฮะ อีกตัวหนึ่ง โอเคเลย ก็ดีอยู่ กลับบ้านกลับบ้าน แล้วผมจะกลับทำไมผมไป sell ไป buy ก่อนนะฮะ ไหนดูซิ จะซื้ออะไรได้อีก ตอนนี้เรามี50เหรียญ 50 บาทนั่นแหละ อุ้ย ซื้อไข่ระดับต่อมาได้แล้ว 1 อัน ลองไปกลับไปบ้านนะฮะ ลองวางไข่ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันไข่อะไรนะฮะ เดี๋ยวลองวางลงไป ปึ๊บ ไดโนเสาร์สีชมพูหรือเปล่า โตขึ้นมาเลย ไอ้หนู 50 70 อุ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ เอา เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มันตัวใหญ่ตรงไหนเนี่ย ตัวเล็กชิบหายเลย โอ้ นึกว่าไก่บ้านนะ นี่มันไก่ชัดเลย 70 ขายได้เท่าไหร่เนาะ ไหนลองเก็บไปดูแล้วก็ไป sell ดูหน่อยสิ ราคาเท่าไหร่ ขอ sell ใน My Inventory อู้ ราคา 90 ไม่สิ ประมาณ 80 นะฮะ ไม่ธรรมดาอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวลองไปซื้อตัวใหม่นะฮะ เพื่อที่ทำเงินไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เรามีตังค์เยอะขึ้นนะฮะ ตอนนี้เรามี 90 เราซื้อนี้ได้ แล้วก็ซื้อไข่ 10 บาทได้ ประมาณ 4 อัน 5 อัน กลับบ้านนะฮะ กลับบ้าน เรามาวางไข่นี่นะฮะ ฟึบ นี่ 4 อันนะฮะ วางลงไปเลย เรียบร้อย ไข่ขาว แล้วก็ไอ้เจ้านี่ ไดโนเสาร์สีชมพู วางลงไปเลย โอ้ อุ้ย เดี๋ยวตอนนี้มีสายรุ้งด้วย อุ้ย ไดโนเสาร์สายรุ้งนะฮะ โคตรเท่ระดับ rare นะฮะ ระดับ rare ไหนดูซิราคาเท่าไหร่เอ่ย
Wow.
ไอ้เจ้าระดับ rare หุ้ย 2 ตัวเลยเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูก่อนราคานี้เท่าไหร่ มันถามราคาได้ก่อนป่ะเนี่ย ถามไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ขายไปเลย เท่าไหร่ เท่าไหร่ว่ามา เอา <laughs> 30เองเหรอ ระดับ rare เลยนั่นน่ะ มันโหล ทำไมมันถูกจัง ไอตัวนี้อ่ะ ไอตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย แต่ไม่มี rare อะไร แต่ว่าเก็บมาก่อน เอาไปขายหมดเลย ส่วนตัวนี้ก็ระดับ rare แต่ตัวเล็กมาก มันเป็นตัวระดับไข่ขาวนะ มันไม่น่าจะมีอะไรที่แพงมากมาย รวมๆกัน 4 ตัวนี้จะได้เท่าไหร่นะฮะ sell ราคาดีหรือเปล่า อ๋อ มันต้อง sell ตรงนี้นะฮะ My Inventory อู้ 200 นะฮะ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ 200 ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมไปซื้อต่อนะฮะ 200 นี่น่าจะซื้อระดับต่อไปแล้วหรือยัง ไหนดูหน่อยสิ ระดับต่อไปคืออะไร อุ้ย ผมสามารถซื้อได้หมดเลย ผมเอา 100 ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว 200 ค่อยมาต่อทีหลัง เพราะว่า 200 เราจะเก็บไว้ดูต่อไปนะฮะ เล่นเป็นลำดับขั้นไปนะฮะ เดี๋ยวลองไป แล้วก็วางอันนี้ออกไปนะฮะ ปึ๊บ สีชมพู รู้สึกว่าไข่มันก็ค่อนโตอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันตัวเล็กขนาดนี้ โอ้ แต่มันโตยากอยู่นะใช่ไหม 20 30% เท่าไหร่อีก น่าจะตัวโตอยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนอันนี้ตัวเล็กนะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะขายได้ราคาประมาณ 30-40 อยู่นะ ใช้ได้อยู่ อันนี้ก็เท่าไหร่ อันนี้ 80% แล้ว โตขึ้นเลย เดี๋ยวขอดูราคาไดโนเสาร์ยักษ์หน่อย สองตัวรวมกันนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ผมประมาณการว่าน่าจะได้100เลย ปึ๊บ Sell inventory จริงด้วยนะฮะ อู้ ได้เยอะอยู่นะ 100เกือบ200นะฮะ ก็จะ200นะ ผมดูไม่ทัน ผมลืม ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวลองไป buy นะฮะ ซื้ออีกเลย ผมจะซื้อระดับ 200 ขอดู 200 หน่อย ราคาเท่าไหร่ ไม่ใช่ ดีเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ไอ้50ด้วย โอเคเลย ซื้อได้ ซื้อให้หมดเลย เพราะว่าเราสามารถซื้ออะไรได้เราก็จะซื้อนะฮะ ซื้อไดโนเสาร์10 ตอนนี้คือมหกรรมการทำเงินนะฮะ อุ้ย ตกน้ำ น้ำเย็นเจี๊ยบ ปึ๊บ โยนไข่ <laughs> โยนไข่แบบนี้มันไม่แตกเหรอถามจริง อันนี้น่าจะเป็น โอ้ มันเป็นแบบไดโนเสาร์พันปลานะฮะ ก็คือเป็นตัวที่อยู่ในน้ำนะฮะ ก็คือเป็นไข่ปลา โอเคเลย ปลาดึกดำบรรพ์ก็คือไดโนเสาร์เหมือนกันนะฮะ ไดโนเสาร์เผ่าปลา <laughs> ไดโนเสาร์ชนิดปลานะฮะ อันนี้เป็นสายรุ้งนะฮะ เก็บมาเลยของดี โอ้ แต่ตัวเล็กมากอันนี้ ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะฮะ ประมาณ 30 บาท นี่ก็เหมือนกัน เราไปดูหน่อย ไอตัวปลาเรามันจะได้เท่าไหร่ อุ้ย เราขึ้นมาผิดฝั่งเหรอ เราไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่านะฮะ โดดเลย โดดเลย ดึง ดึง เรียบร้อย เอาทำไมมันตัวเล็กจัง เดี๋ยวว่ายไปดูหน่อยสิ ฮัลโหล เจ้าปลา มันเหมือนอะไรเนี่ย มันไม่เหมือนปลา มันคือกุ้งหรือเปล่า ผมว่าใช่แน่เลย มันคือกุ้งแน่เลย กุ้งไม่ก็กั้งนะฮะ ตัวแบบนี้ ไม่น่าใช่กระเบนนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดิ มันไม่ใช่กุ้งเนี่ย มันปลาหมึกใช่ไหม เออ มันเหมือนปลาหมึกมากกว่านะฮะ ปลาหมึก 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 ปลาหมึกดึกดำบรรพ์นะฮะ ของดีเลย ปลาหมึกดึกดำบรรพ์ ไปไปว่ายมา อันนี้ผมเก็บได้ไหม ดูดิ มันเป็นเพชรพลอย ขอเก็บได้ไหมเอ่ย เก็บไม่ได้เหรอ น่าจะของดีแล้วเทล ของดีเก็บไม่ได้นะฮะ โอ้ แต่กว่าจะโตนะฮะ โตยากมาก แต่น่าจะขายได้แพงนะฮะ ดูจากราคา เดี๋ยวไปเก็บพวกไดโนเสาร์บกดีกว่านะฮะ เป็นไดโนเสาร์น้ำเราไว้ก่อน ปึ๊บ เก็บพวกนี้เสร็จก็น่าจะเต็มพอดีไดโนเสาร์น้ำแล้วก็ไปเก็บต่ออุ้ยแต่ทำไมไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วมันได้แค่ 3.46 กิโลกรัมเอง ได้น้อยมากนะนั่นน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูก่อนอุ้ยมันมีน้ำวนด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นน้ำวนนี่ไงจริงด้วยน้ำวน2ที่แล้วผมว่ายเข้าไปน้ำวนจะเป็นไร เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู หมุนไหม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอ <laughs> นึกว่าจะดูดกันสิ90แล้วทุกคน เดี๋ยวมันจะ100แล้วนะเนี่ย100เลย100เลย เอามันวิ่งหนีซะงั้นมันตกใจนะฮะ ปลาหมึกของแท้เลยนะเนี่ยเอา <laughs> มันวาร์ปหนีนะฮะ หยิบมาโอเคเลยไปดูหน่อยสิไอ้เจ้าปลาหมึกมันจะราคาเท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บ เอ้ยขอขายปลาหมึกหน่อยสิ จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่เซลล์อุ้ยราคา200เลยนะฮะทุกคน210กว่าบาทนะฮะ สุดจัดนะฮะประมาณ213บาท ก็ดีอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปขายพวกที่อยู่ในอินเวนต์ด้วยเราจะไปซื้อ ปลาระดับที่ดีขึ้น กด buy จริงๆไม่ใช่ปลานะจริงๆมันคือไดโนเสาร์แต่มันก็มีเผ่าปลาด้วยมันเลี้ยงทั้งปลาเลี้ยงทั้งไดโนเสาร์บกนะฮะ โอเคเลยซื้อ ตอนนี้เอ้า ไม่ขายแล้วเหรอ250อ๋อมันขายเป็นเวลานะฮะเราซื้อได้แค่400โอเคเลย400ก็เอาอุ้ยแต่ไดโนเสาร์แบบหายากดูน่าจะขายนะฮะอุ้ยมี55ล้าน M ด้วย ระดับ mythic นะฮะ ถ้าผมมีตังค์ผมได้แล้วนะเนี่ย น่าเสียดายที่ผมไม่มีตังค์ <laughs> โอเคเลยมันเป็นช่วงเปิดใหม่น่าจะเขาเรียกอะไร ได้ของดีนะฮะ ของดีขายบ่อย เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มตังค์เพื่อซื้อนะฮะเดี๋ยวคนเล่นเยอะมันจะ ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ <laughs> ไม่สิมันจะไม่ขายต่อโอเคไม่ใช่ไม่มีตังค์ซื้อ ไหนดูหน่อยสิไอ้เจ้าตัวนี้มันจะราคาเท่าไหร่แต่ทำไมมันโตเร็วจัง จะได้ราคาไหมเนี่ย <laughs> โตก็เร็ว แต่ว่าอุ๊ยเดี๋ยวนะตอนที่มันฟักไข่มาเสร็จ มันก็โตช้าอยู่นะแต่ว่าตอนเป็นไข่แค่มันโตเร็วเฉยๆเพิ่ง17เอง เอาเลย รอ100นะฮะรอ100เมื่อไหร่จะโต <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูสวนเพื่อนๆดีกว่านะฮะ เอ้าเพื่อนๆหายหมด <laughs> โอ้เพื่อนๆข้างบ้านหายหมดเลยนะฮะโอ้หรือเป็นผู้เล่นใหม่ อันนี้ก็ผู้เล่นใหม่นะฮะ ฮัลโหลสวัสดีนายเบคอน อันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยมีนกปีกด้วยไม่น่าใช่ผู้เล่นใหม่ละ น่าจะผู้เล่นเก่าแล้วนะฮะซื้อนกปีกได้ด้วย แล้วก็มีไข่โคตรเยอะเลยน่าจะเงินเยอะมากนะฮะแต่เขาไม่บอกจำนวนเงินนะว่ามีเงินเท่าไหร่นะฮะแต่น่าจะเยอะอยู่ซื้อได้เยอะขนาดนี้ ผมก็ยังซื้อไม่ได้เยอะขนาดนี้นะฮะ ตรงนี้มีน้ำตก เดี๋ยวผมลองนั่งน้ำตกดู น้ำตก น้ำตก ฝึกยุทธนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ละ ไปเรื่อยเรา อ๋อ มันเก็บของเพื่อนได้ไหม ลองทดสอบดูดิ เอ้า เดี๋ยวนะ เก็บได้เหรอ เดี๋ยว อ๋อ ไม่ใช่ เขาเก็บนะฮะ เขาเก็บ โอเคเลย เก็บของเพื่อนไม่ได้นะฮะ ไม่มีระบบแย่งชิงเหมือน Grow Garden นะฮะ ถ้าเป็น Grow Garden นี่เราจะสามารถใช้ 37 Robux ในการแย่งชิงนะฮะ ทรัพยากรของเขาได้ ทรัพยากรของเกมนี้ก็คือไดโนเสาร์นะฮะ แต่ถ้าเป็น Grow Garden ก็คือพวกผัก พวกผลไม้นะฮะ อุ้ย มันโตแล้วทุกคน อันนี้มันตัวอะไรเนี่ย โคตรใหญ่นะฮะ แต่ว่าหัวมันดูเหมือนคนหัวล้านจัง <laughs> ไดโนเสาร์หัวล้านนะฮะ ดูหน่อยสิ ราคาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ ตัวโคตรใหญ่นะฮะ ขอขายนี่หน่อย ราคาเท่าไหร่เอ่ย อู้ 700 โคตรแพง ของดีนะฮะ 700 โอเคเลย โอเคอยู่ เดี๋ยวลองนะฮะ ไปซื้อหน่อย มีอะไรขายบ้าง ขอซื้อ ขอซื้อ อันนี้ 900,000K จะมี 700 เองอ่ะ ซื้อไม่ได้ เราต้องยอมซื้อไอ้พวกไข่ 130 เยอะๆ เพื่อไปฟาร์มตังก่อน ไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะเติบโตได้แน่นอน ถ้าเราไม่ยอมนะครับ ซื้อไข่ที่ไม่ค่อยดี เดี๋ยวก็คือไข่ราคาถูกนะฮะ <laughs> จริงๆไม่ใช่ไข่ไม่ค่อยดีหรอก มันคือไข่ราคาถูกนะฮะ โอเคเลย แต่พวกไข่ราคาถูกมันก็โตไวอยู่นะ ดูดิ ฟืบฟืบฟืบ ถือว่าช่วยกันฟาร์มตังค์ได้เยอะอยู่นะ ยิ่งถ้ามันติดสถานะแปลกๆ น่าจะได้ราคาดี แต่มันไม่มีอีเวนต์เลยเหรอ ถ้าเกมนี้มีอีเวนต์แบบ Grow Garden น่าจะดีนะฮะ แบบไดโนเสาร์ติดเลือด ไดโนเสาร์ติดอะไรพวกนี้นะฮะ มีสถานะมากมายน่าจะแบบทำให้ราคาพุ่งนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เพิ่งเปิดละมั้งนะฮะ ก็เลยยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้มีอะไรเกมผ่าน 499 นะฮะ Faster Restock อ๋อ ก็คือ Restock ไว้นะฮะ ก็คือไอ้สต็อกที่แบบขายไข่ อันนี้คืออะไรเงิน 49 ไอ้เงิน 100 เท่ากับ 49 Robux 10K เท่ากับ 1,599 โอ้โห แพงอยู่นะทุกคน โอ้โห 1,590 คือได้แค่1 ไอ้ 10K นะฮะ คือมันก็น้อยนะ น่าจะให้สัก 1 ล้านอะไรอย่างงี้ น่าจะคุ้มหน่อย โอเคเลย เก็บ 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 โตแล้ว โตแล้ว ได้เวลาทำกำไรนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเนี่ย ไม่แน่ใจนะฮะ ต้องลองไปดูก่อน กด sell เลย Sell my inventory ปึ๊บ ถือว่ากำไรอยู่ 900 ได้อยู่ ได้อยู่ inventory มาเลย ไปซื้อที่ ไดโนเสาร์ดีกว่าไปซื้อไดโนเสาร์นะฮะ ไหนดูหน่อยสิ มีราคา900อุ้ยนี่ไง800ของดีนะฮะ ซื้อเลยซื้อเลย เอาซื้อ <laughs> โอเคมาดีเลยนะฮะ เดี๋ยวซื้อไอตัว ราคาหลักร้อยมาหน่อย ราคาหลักร้อยก็คือ130ไอตัวนี้ ของดีนะฮะ เอาหลักสิบด้วยดีกว่า เอาให้หมดนะฮะที่ซื้อได้ หลักสิบเลยหลักสิบปึ๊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 บได้เยอะอยู่ แล้วก็กลับบ้านนะฮะหลังจากนั้นก็ แน่นอนว่าเราจะมาปลูกไข่เรา มันเป็นไดโนเสาร์น้ำหรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอเคไดโนเสาร์ธรรมดาไดโนเสาร์พื้นดินนะฮะ วางเลยวางเลยวางเลย กดวางกดวาง โยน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 ให้หมด เราจะทำเงินนะฮะทำเงิน ทำเงินให้แบบไปซื้อไดโนเสาร์ราคาแพงได้นะฮะ อุ๊ยไข่นี่โตยากมากเลยกว่าจะถึง100เอาเรื่องอยู่ หืม <laughs> เป็นตัวเล็กขนาดนั้น ไดโนเสาร์ที่เป็นอะไรเนี่ยไทรเซราทอปเหรอใช่เลยอันนี้มันคือไทรเซราทอปนะฮะ ถือว่าเป็นของดีแถมติดสายรุ้งอีกด้วย ติดสถานะพิเศษนะฮะไอพวกนี้โตแล้ว โตไว โตไวมากไอพวกกิ้งก่าแผงหลังนะฮะ อย่างกับปลาหมอ <laughs> มองดูมันเหมือนปลาหมอนะฮะ อันนี้ก็โตแล้วโอ้โตไวจัด แล้วไอ้นี่ยังไม่โตอีก เดี๋ยวไป sell ไอ้พวกนี้ก่อน sell ไอ้พวกที่เรามีเก็บมาเมื่อกี้น่าจะได้หลายร้อยอยู่ sell ไปเลย โอ้ได้ประมาณ เท่าไหร่เมื่อกี้300นะฮะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ300ไม่แย่ไม่แย่ แล้วเราก็จะมา ทำการขายอันนี้ต่อแต่มันยังไม่โตเลย รีบๆโตสิเร็วๆ <laughs> เร็วๆไอ้เจ้าไคเซราท็อปโตโตเร็วๆโตเร็วๆ 60% 65 66นะฮะ โอเคเลย รีบๆโตนะเดี๋ยวจะลองเอาไปขายดู ว่านายจะได้ราคาเท่าไหร่นะติดสถานะดีๆนี่นะ แล้วก็ตัวใหญ่อีกด้วย ผมคิดว่าน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าพันนะไอ้ตัวนี้ ผมคิดอย่างนั้นเลย มันต้องของดีนะราคาตั้งต้นมัน800ถ้าขายเอ้า เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ไดโนเสาร์ผม <laughs> เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน ฮัลโหลไดโนเสาร์ตกน้ำตาย <laughs> แบบนี้ก็มีเหรอ เกิน <laughs> แย่แล้วทุกคนไดโนเสาร์ตกน้ำตาย ทำไงดีทีนี้ มันบั๊กหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือมันเป็นกิมมิคของเกมที่แบบถ้าไดโนเสาร์มันเดินมาตรงน้ำแล้วมันจะตกน้ำตาย แบบนี้ก็แย่เลยนะเงินผมหายไปเลย จบแล้วนะฮะทุกคน ผมปั๊มเงินมาแล้วแบบเงินหายเลย โอ้ เกมนี้ก็ถือว่า <laughs> ชวนหัวร้อนเหมือนกันนะฮะอุตส่าห์ปั้นไดโนเสาร์ที่ดีนะฮะแต่มันเดินตกน้ำเฉยเลย โอเคเลย สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครอยากเลี้ยงไดโนเสาร์แล้วตกน้ำตายนะฮะ ก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับสำหรับเกม Grow Dinosaur นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย